สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายเห็นกระรอกไหม หามาดู ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆทท่านนะคะที่ ได้ร่วมทำบุญสร้างหอพระมหามัยมุนีทันใจพระพุทธเจ้าแห่งลมหายใจนะเจ้าพระพี่พระน้อง ของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ได้รับพรจาก เอ่อเป็นพระ ที่ได้รับพรจากพระพุทธเจ้าให้เป็นพระที่มีลมหายใจฉะนั้นเลยเป็นพระองค์เดียวในโลกใบนี้ที่จะต้องล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้า อันนี้ศาลานะคะอันนี้กระเบื้อง ตอนนี้หลายคนก็บอกเอออยากร่วมทำบุญทั้งกระเบื้องบางคนก็บอกว่าขอเป็นพื้นขอเป็นรากเป็นฐาน ก็ อธิษฐานเอาเลยนะเจ้าอธิษฐานเอาเลย ว่า อยากจะสร้างอะไรตรงไหน ได้หมดนะเจ้า จะบาทสองบาทดอนสองดอนอันนี้เริ่มเทพื้นแล้วนะคะเพราะว่า เราทำให้กับคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายเข้าทางนู้นเข้าถ้ำลอดไหว้พระสามองค์กรนะคะ ก่อนจะมาไหว้พระมหามัยมุนี ก็อย่าต้องลอดถ้ำ ถ้ำรอดพระทันใจลอดตรงนี้แปลว่าลอดพ้นพ้นอันตราย พ้นภัยพ้นอะไรอย่างต่างๆนะเจ้าซึ่งมีพระสามองค์ พระทันใจหทัยนเรศนะเจ้าพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาแล้วก็พ่อปู่ชีวกพันปีเสร็จแล้วก็ออกมาออกมาเสร็จขึ้นเลยนะคะขึ้นจากด้านหลังตรงนี้ นะคะ ขึ้น มาตรงนี้ มาตรงนี้อ่าเข็นรถเข็นมานะคะเดี๋ยวเราทำทางทางเราจะเป็นทาง ซึ่งคนเจ็บคนป่วยบ่สามารถจะไปที่ไหนได้นะถ้าเป็นวัดเป็นอย่างก็ต้องมีบันไดนะเจ้า แต่ว่าของเรานี่ทำทางลาดเพื่อจะให้ รถเข็นผู้พิการคนเจ็บคนป่วย คน เจ็บคนป่วยนะเจ้าสารพัดโรคอ่ะก็ไม่ใช่เฉพาะโรคมะเร็งนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้วางหลังคาเพราะว่า เราจะต้องยกใช้เครนยกเพราะว่าคนยกบ่ไหวนะคะอันเหล็กนี่หนักเป็นตันเลย เป็นพันกิโลเลยนะเจ้า นะคะ แล้วเราถึงจะเอาหลังคาใส่ทีหลังอันนี้ใส่ให้ดูว่าหลังคามันแผ่นใหญ่มาก นี่เจ้า แต่ว่านี่เปิ้ลเพิ่งเทเมื่อคืนต้องให้มันเซ็ตตัวอันนี้เริ่มก่อกำแพงแล้วนะคะวันนี้วัน เอ่อวันเสาร์ ที่ยี่สิบสามมกราคม ปีสองศูนย์สองหนึ่งปี พุทธศักราชก็สองห้าหกสี่เจ้า นี่ฐานกว้างมากเลยแล้วก็ด้านนู้นเราก็จะปลูกดอกไม้เป็นสวนดอกไม้นะคะ ถวายให้กับพระพุทธเจ้าตรงนู้นดอกมาแล้วดอกลอยอยู่ตรงนู้นนะเจ้า นะคะก็เป็นดอกดาวเรืองสีเหลือง เนี่ยค่ะ เอ้ย เริ่มออกดอกมั่งละ เดี๋ยวพาไปดู แต่เราก็จะปลูกหลากหลาย แต่สีเหลืองนี่เราก็เอาเป็นสีหลักก่อน เป็นแปลงหลักนะเจ้า แต่จริงๆเราก็ จะทำให้เป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์ นี่ค่ะ เริ่มออกดอกบ้างแล้ว คือเรากะจะออกดอกวัน พอดีพอดีก็คือสามกุมภาวันที่เราบูชาพระพุทธเจ้านะเจ้า วันที่เราปลุกเสกเบิกเนตร นะคะ นี่ นี่ค่ะ นู่นสวนหอพระ ซึ่งก็จะหันหน้ามาทางพระอาทิตย์ขึ้น หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะเจ้า นี่ เอามาอัปเดตให้กับสมาชิก Good Idea ที วี แล้วก็ลูกศิษย์ เอฟ ซี ของ หมอแก้มหอมและแม่มดกัญชาทั่วโลกเลยนะคะ ทุกๆท่านก็ขออนุโมทนาบุญนี้ ให้เป็นบุญเป็นกุศลกับท่านแล้วก็ครอบครัวตัวเองนะเจ้า ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอโรคยาปรมาลาภา คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ดังใจทุกประการ มีอุปสรรคสิ่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ลมหายใจและชีวิตเรานะคะ คนเราเกิดมา มี ทั้งบุญ มีทั้งกรรม มีบุญที่ได้เกิดบนโลกมนุษย์ มีกรรมที่ต้องอยู่ต้องชดใช้ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม การทำบุญสะสมบุญคือการสะสมทรัพย์สมบัติ ที่แท้จริงไปข้างหน้าทุกภพทุกชาติเจ้า อนุโมทนาสาธุบุญเจ้า